แม่บ้าน Danmark กำลังเก็บกระเทียมค่ะ อย่างมีความสุขเลยค่ะพี่น้องจ๋าดูสิคะ ไปค่ะ ไปเก็บกระเทียมด้วยกันค่ะ มาค่ะพี่น้องจ๋ามาเก็บกระเทียมด้วยกันค่ะ วันนี้ยายอิ้ดไม่ได้เอาถุงมือมานะคะ รีบมา นี่ค่ะ ต้นงามๆค่ะนี่ วันนี้ที่ Danmark อากาศดีค่ะ พี่น้องจ๋าอากาศดีมาก นี่ค่ะ ต้นงามๆค่ะพี่น้องจ๋ามีแต่ต้นงามๆค่ะ นี่ค่ะ อ่อนๆค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ โอ้ยมีแต่ต้นงามๆเนาะ นี่ค่ะ อวบๆงามๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ โอ้ยงามๆเนาะ ยิ่งเก็บก็ยิ่งเพลินค่ะพี่น้องจ๋าดูสิค่ะ นี่ค่ะ อวบๆค่ะพี่น้องจ๋าอวบๆค่ะนี่ ดูสิคะงามๆค่ะ เห็นไหมคะ อากาศเย็นอยู่ค่ะ ตอนเช้า อากาศเย็น ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงเช้ากว่านะคะ9 โมงเช้ากว่าค่ะ นี่โอ้ยมีแต่ต้นอ่อนๆงามๆค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้านี่ค่ะ มีแต่ต้นงามๆค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะงามๆนะคะ นี่ค่ะ งามๆค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งเพลินค่ะพี่น้องจ๋า ท่ามกลางธรรมชาติ สวยงามมากค่ะ มองไปตรงไหนก็มีแต่กระเทียมนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ได้ฟังเสียงนกเสียงการ้อง อยู่กับธรรมชาติ มีความสุขมากค่ะ ยายอิ้ดเป็นคนรักธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ปีหนึ่งเขาจะมีให้เก็บครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า ไม่กี่เดือนค่ะ ไม่กี่เดือน แล้วเขาก็จะออกดอกค่ะ ดอกเขาก็อร่อยมากเลยนะคะพี่น้องจ๋า ดอกเขาก็อร่อยค่ะ เอาดอกเข้าไปผัดก็อร่อยนะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า มีแต่งามๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า งามๆค่ะ แม่บ้าน Danmark มาแล้วค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋า ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกคนนะคะพี่น้องจ๋าที่มาช่วยเป็นกำลังใจให้ยายอิ้ด ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายอิ้ดนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะยายอิ้ด
สวัสดีค่ะแม่บ้าน Danmark ค่ะ
นี่ค่ะ ยายอีทของเรามาเจอกันที่ป่ากระเทียมนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ยายอีทเอากระเทียมไปทำอะไรกินบ้างโอ้ยเบิ่งนะพี่น้อง
มีแต่งามๆค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยมีแต่งามๆค่ะ
เบิ่งยายอีทเบิ่งนะพูนะ อุ้ยเอาไปทำอะไรกิน
ก็ยายอิ้ดก็จะเอาไปดองด้วยค่ะ แล้วก็จะไปผัดกับน้ำมันหอย หรือว่าเอาไปกินกับมาม่า
เอาต้มใส่มาม่าอร่อยเนาะ
อร่อยมากค่ะ
โหยหวานมาก
อร่อยมากอร่อย อร่อยหวานอ่อนๆนี่หวานๆเนี่ย
นั่นดูละ โอ้ยต้นอ่อนๆอวบๆขาวๆพี่น้องมึงนะ
ค่ะ หวานมากเลยค่ะอร่อยค่ะ
เอ้ยเบิ่งนะ สะอ่อน
เนี่ย
ค่ะ
แล้วแม่บ้านเอาไปทำอะไรกินคะ
เนาะ เอาไปต้มใส่มาม่า <laughs> เอาไปกินกับขนมจีนโอ้ยวันนั้นอร่อยเนาะ
ต้มมาม่า โอ้อร่อยค่ะอร่อย อร่อยมาก
เออนะ
กินขนมจีนกันวันนั้นอร่อย
จ้ะ กินสุดๆเลยอร่อยมาก
อร่อยมากเลยค่ะจ้ะนั่นแหละ
จ้ะเนาะ
ก็เดี๋ยวก็มาค่อยมาเจอกันใหม่ตรงนี้อีกเนาะ
ค่ะ จ้ะเดี๋ยวมาเจอกันอีกค่ะ
จ้ะกูเอาไปสลุดเด้อ
ค่ะทุกคน ค่ะ
จ้ะโอเคจ้ะนี่ค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องจ๋ากลับบ้านแล้วค่ะนี่ค่ะ พอแล้วค่ะวันนี้ กลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> เนี่ย ขอบคุณมากค่ะ